เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ โอ้โห กว่าจะ จบแถวที่2เนี่ยผมว่าหลายคนคงตาลายน่าดูนะครับ คือมันเป็นงานที่ไม่ยากนะ ผมคิดว่างานนะมันไม่ยากเพียงแต่ว่า เราจะสับสนนิดนึงแถวที่2ว่าหลักเดียวหลักคู่หลักเดียวหลักคู่ บางคนถักเพลินถักเดี่ยว2ครั้งถักคู่2ครั้งอย่างนี้ก็มี ผมก็เป็นเหมือนกันนะครับผมต้องพยายามท่องว่า คู่แล้วนะ ต่อไปก็ต้องเดี่ยว ก็นับอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วก็พยายามคอยเช็ค อย่าถักลายผิดนะครับ พอเดี่ยวแล้วก็ไปคู่ คู่ก็คือถักเย็บฐานเดิมอีก1ครั้งนะครับ ต่อไปก็เดี่ยว เพื่อนๆสังเกตไหมครับ เดี๋ยวนะครับ ขยับกล้องนิดนึง สังเกตไหมว่างานมันเริ่มจะเป็นระบายแล้ว เห็นไหม มันจะเริ่มเป็นลาย เป็นโค้ง มีการโค้ง มีระบายของมันนะครับ เริ่มดูสวยๆขึ้นมาจากหนังยางรัดผมแบบปกตินะ โอเค เดี๋ยวแล้วก็ต่อไปก็ คู่นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผมแถวที่2เนี่ยเราจะจบด้วยหลักเดียวนะครับ โอเค ต่อไปก็เดียว เห็นไหมครับ จะจบที่หลักเดียวนะครับ ตัวฐานสุดท้ายนะครับ จะจบที่หลักเดียว ถ้าไม่มั่นใจเช็คอีกทีก็คือ เราจะได้แถวที่2เนี่ย เราจะได้หลัก 180 หลักนะครับ ถ้าใคร ไม่ตาลายซะก่อนก็ลองนับดูนะครับ ครบ 180 ก็โอเคเลย ต่อมาวิธีจบแถวที่2ก็เหมือนแถวแรกนะครับ เราจะรอหอที่ โซ่ที่3นะ โซ่ที่3ของ หลักแรกที่เราขึ้นนะครับผม ก็รอหอเลย ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จแถวที่2 โอเค ต่อมาแถวสุดท้ายงานนี้ง่ายมากเลย เห็นไหมครับ จะเสร็จแล้ว แค่3แถวเอง แถวที่3นะครับ ให้เราเริ่มต้นด้วยการ ถักโซ่1ครั้งนะครับ เพื่อเป็นการเริ่มแถว ต่อมานะครับ ให้เราถักคดนะครับ บนช่องว่างของฐานแรกนะ ทันไหมครับผมเราจะ เมื่อเรา แถวที่2เรารอหอเสร็จแล้วใช่ไหมจบแถวที่2ต่อมาเราขึ้นโซ่1ครั้งนะครับทันนะ โซ่1ครั้ง เสร็จแล้วให้เราถักคดนะครับ อันแรกนะครับให้เราถักคด1ครั้ง โอเคนะทันกันนะครับ ต่อมาลายแถวที่3นะครับก็ไม่มีอะไรยากเลยนะครับผมให้เพื่อนๆถัก โซ่นะครับ ถักโซ่3ครั้งนะครับ1 2 3นะครับ จากนั้นให้มาคดบนช่องว่างหลักต่อไปนะเห็นไหม ช่องว่างหลักต่อไป ปึ๊บเห็นไหมครับเราจะได้ลายของแถวที่3แล้วง่ายมากเลยพอเราคดเสร็จแล้วใช่ไหมถักโซ่อีก3ครั้ง1 2 3นะครับแล้วก็มาคดในหลักถัดไปนะช่องว่างหลักถัดไปเพื่อนๆเห็นไหม เห็นไหมครับ อย่างนี้นะแล้วก็มาคด เห็นไหมครับนี่คือลายของแถวที่3เดี๋ยวผมจะทำให้ดูเรื่อยๆนะครับสักพักหนึ่งนะ โอเค เมื่อคดแล้วก็ถักโซ่3ครั้ง1 2 3แล้วมาคดในหลักถัดไป ในช่องว่างนะครับช่องว่างของหลักถัดไป เพื่อนๆคงไม่งงนะช่องว่างนะครับหมายถึงช่องว่างนะ ไม่ใช่ฐานตรงนี้นะช่องว่างนะครับผม ให้มาคดมันก็จะได้ลายแบบนี้เห็นไหม ง่ายๆเลยผมว่าง่ายกว่าทุกแถวเลยนะแถวเนี้ย ง่ายมากโอเค โซ่3ครั้ง1 2 3แล้วมาโคดในช่องว่างของหลักถัดไป เป็นงานที่ง่ายๆมากเลยนะผมว่านะ ไม่ดูนะครับ เห็นไหม จากเมื่อกี้ เป็นยังเป็น <laughs> ยังเป็นแค่ยางรัดผมธรรมดาเลยเพียงแค่เราเอาโครเชต์มาเติมแต่งเห็นไหมครับผมความสวยงาม มันดูมีมิติขึ้นดูน่าใช้ขึ้นนะครับ ต่อไปโซ่3ครั้ง ถักโคด ในช่องว่างหลักถัดไปนะครับ แล้วก็ต่อด้วยโซ่3ครั้งเหมือนเดิม1 2 3แล้วโคดช่องว่างหลักถัดไปนะครับ ให้เพื่อนๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนจบแถว แล้วก็โค้ดแล้วก็โซ่3ครั้ง2 3แล้วก็โค้ดในช่องว่างหลักถัดไป ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ง่ายนิดเดียว โซ่3ครั้ง แล้วก็โค้ดในหลักถัดไป ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เอาละครับ ใกล้จบแถวที่3แล้วนะครับผม แถวสุดท้ายแล้วแหละ ใกล้เสร็จงานละ เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี จบแถวที่3กันนะครับ โอเค โค้ดแล้วก็โซ่3ครั้ง 1 2 3เมื่อเรามาถึงช่องว่างหลักสุดท้ายแล้วนะครับ เห็นไหม ให้เราถักโค้ดเหมือนเดิม จากนั้นนะครับ ให้เราถักโซ่3ครั้ง 1 2 3 เพื่อนๆจำได้ไหมครับ แถวที่3ที่เรา เคยขึ้นโซ่ไว้ หลังจากที่เรา เสร็จแถวที่2ใช่ไหมครับ แล้วเรารอหอ ไว้ รอหอเสร็จเราขึ้นโซ่1ครั้งใช่ไหมครับ เพื่อที่จะขึ้นแถวที่3นะครับ นั่นแหละครับ ก็ให้เรามาถักรอหอ จบแถวที่3ตรงโซ่แรกที่เราขึ้นแถวที่3นะครับ ปึ๊บ สอดเข้าไปนะครับ แล้วก็ถักรอหอนะครับ เพื่อเป็นการจบงาน จะยากนิดหนึ่ง โอเค นะครับ จากนั้นเราก็ตัดไหม ตัดให้ยาวๆหน่อยนะครับ เผื่อเราเก็บปลายมัน ปึ๊บ ดึงลอดออกมา ค่อยดึงนะครับ โอเค จากนั้นเราก็แค่เก็บไหมนะครับ ทั้งสองด้านนะ มันจะมี2เส้นตรงปลายตรงเริ่มต้นกับ ปลายตอนจบนะครับ ผมให้เพื่อนๆเก็บไหมเอานะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วงานออกมาประมาณนี้ นะครับ เราเก็บไหมอีกนิดหน่อยก็เสร็จแล้ว วิธีเก็บไหมผมคงไม่ต้องสอนอะไรเนาะ คงไม่ยากเพื่อนๆแค่เอาเข็มมาร้อยแล้วก็สอดเก็บ ตามลายต่างๆนะครับ ให้มันไม่โผล่ออกมาแค่นั้นเอง ก็เป็นนั้นว่า การถักนะครับโครเชต์กับยางรัดผมนะครับ ให้ออกดูออกมาสวยงามนะครับ เวลา เพื่อนๆเอาไปรัดกัน นี่สมมุติรัดแล้วก็น่าจะออกมาประมาณนี้ เป็นลายเป็นระบายสวยนะครับ ผมถือว่ามันก็โอเคนะ มันสวยขึ้นกว่าตอนเป็น ยางธรรมดาเยอะเลยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่สนใจจะทำไปขายอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคนะครับ ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าอีกอย่างหนึ่งนะครับ ยังไง ใครนะครับที่ถักแล้วติดขัดตรงไหนนะครับ สามารถ คอมเมนต์มาถามได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นในบล็อกของผมนะครับ หรือว่าใน YouTube นะครับ ในคลิปที่ผมเอาไปลงนะครับ คลิปนี้ที่ผมสอนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์ถามได้ แล้วผมจะคอยตอบอยู่นะครับผม โอเคนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง มีใครจะแนะนำนะครับให้ผม หรือว่าเพื่อนๆอยากถักผลงานชิ้นไหนเนี่ย ลองแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะ เอาไปถักมาสอนกัน นี่โชว์ลายแถวที่3นิดนึง มันจะเป็นแบบนี้ นี่คือทั้ง3แถวเลย เห็นไหมครับ สวยอยู่นะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามชมกันมานะครับ โอกาสหน้านะครับ ผมจะทำอะไรมาสอนเพื่อนๆอีกก็ ช่วยกัน ติดตามชมนะครับ หรือไม่เพื่อนๆ ที่อยากติดตามนะครับ ใน YouTube นะครับ ให้กด Subscribe นะครับ ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นภาษาไทยมันจะเป็นปุ่มติดตามสีแดงๆ โอเคครับ สำหรับวันนี้โครเชต์แกลเลอรี่นะครับ สวัสดีครับ